เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมอยู่ได้เลยนะครับ ทำเลดีด้วยบ้านพร้อมที่ดินขนาด ห้าสิบหก ตารางวา ขนาดกำลังพอเหมาะเลยครับ แปลงนี้ ขายกันไม่แพงครับ เพียง หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง หกแสนห้าหมื่น บาทก็สามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้แล้ว มีหนึ่งห้องนอนครับ มีหนึ่งห้องน้ำ มีหนึ่งห้องครัว พร้อมกับห้องโถงแบบกว้างๆเลยครับ ภายในกว้างครับ อยู่แบบโปร่งโล่งสบาย หรือจะกั้นห้องเพิ่มก็โอเคครับ มีพื้นที่เหลือๆ ด้านหน้าบ้านครับ ทางเข้าออกสะดวกติดถนน เหมาะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจครับ พักอยู่อาศัยก็โอเคเลย ติดถนนการเดินทางสะดวกสบาย ภายในตัวบ้านยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ สะอาดพร้อมอยู่ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ถนนดีครับ เดินทางสะดวก รถวิ่งสวนกันได้สบายๆ กว้างขวางนะครับ ดูบรรยากาศกันเรื่อยๆครับ ราคาไม่แพง หกแสนห้าหมื่น บาท ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีบ้านสวยๆ บรรยากาศดี ทำเลดี ให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่บ้านดงแสนสุขครับ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สามารถไปดูฐานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้นะครับ ตัวบ้านก็สวยตามนี้ครับ ด้านนอกสะอาด ภายในก็สะอาดพร้อมอยู่ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยครับ ตัวพิกัดอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ไปดูฐานที่จริงก่อนได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ